ที่บอกคุณลุงนะคะ อายุนะคะแปดสิบกว่า นะคะ ดูขี่มอไซค์รุ่นอะไรเนี่ย นี่รุ่นอะไรเนี่ย ดูสิ
สองสองหนึ่ง
สองหนึ่งอ่ะ ใครรู้จักรุ่นนี้บ้างนะคะ คุณลุงอายุเท่าไหร่นะ
แปดสิบสอง
นั่น ขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเฟี้ยวสบายนะคะ เป็นไง เป็นไง นี่คุณลุงนะอยู่เยื้องๆกับหน้าบ้านนะคะ แข็งแรงมาก ขับรถยนต์เองด้วยนะคะ นั่นดู เห็นไหมคะ รุ่นนี้มีควันนะ <laughs> นี่นะคะ กระบะประจำคู่กายของคุณลุงนะคะ กระบะคันนี้ขับมากี่ปีแล้วคะคุณลุง กระบะคันนี้ขับมากี่ปีแล้วคะ
สี่แปด
ตั้งแต่อายุสี่สิบแปด
ใช่ พอเนี่ย
อะไรนะคะ
สองสี่ สี่สี่ สองห้าสี่แปด
อ๋อ นี่ไปไหนมาเมื่อกี้ไปไหนมาคะไปกินน้ำเต้าหู้มาไปกินน้ำเต้าหู้มาเหรอคะ
ประมาณเก้ายี่สิบ นะ ไหนอ่ะ
ไปกินน้ำเต้าหู้มา
น้ำเต้าหู้มา
<laughs> และนี่นะคะ อุปกรณ์อุปกรณ์นะคะ เดี๋ยวเอาไว้มาดูตอนที่คุณลุงออกกำลังกายค่ะ เอาไว้ตอนต่อไป วันนี้แค่ให้เห็นเบาๆว่าคุณลุงนั้นขี่มอเตอร์ไซค์ซิ่งทุกวันนะคะแปดสิบสองปีดูอุปกรณ์นะคะ คนที่รุ่นอย่างเรานะคะสี่สิบกว่าแต่ยังยังอาย
นี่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 
อ่ะอ่ะอันเนี่ย
นี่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 
นั่นเห็นไหมคะ ไม่อยากจะไม่อยากจะพูดเลย
ขยะ
นั่นเห็นไหมนี่นะคะแปดสิบสองเป็นยังไงเป็นยังไงคะ
ออกออกกำลังกาย
เอ อเดี๋ยวค่อยมาดู นี่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อรอบหน้านะคะนี่รอบหน้าใส่ชุดกีฬาเดี๋ยวค่อยมาดูกัน
ดูนี่มันเป็นยังไงอ่ะ
เออนั่นน่ะสิคะ
แค่เท้าเท้าเหยียบ
โอ้โห จ้ะ
ไม้
อืม นั่นนี่นี่แค่วอร์มๆเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวไว้มาดูวันต่อไปนะว่าคุณลุงทำแล้วเราจะตามติดนะคะ กิจกรรมคุณลุงวัยแปดสิบสองนะคะ อันนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันค่ะ นี่วันนี้คุณลุงเอาสายยางเอาน้ำกระมังเอาถังไปรดน้ำต้นไม้ตรงข้างหน้าปากซอยทำคุณประโยชน์ให้กับซอยเราอีกแล้ว ให้มันชุ่มชื่นมีความสวยงามหน้าปากซอยใช่ไหมคะ
ครับ
น่าเช้าวันหยุดจะเห็นไหมคะว่า คือสูงวัยแต่ไม่ได้ สูงไปซะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มีจิตใจดีด้วย
นี่นี่นี่มองมองมองวันนี้คือเท่านี้
<laughs> อ่า
แต่ว่าในในโอกาส
อ๋อ
พุ่มไม้ที่เป็นไม้นั้นมันก็จะสวยครับเต็ม
จ้ะ อืม
ทำอย่างไรที่จะให้ดอกไม้เต็มพุ่มไม้ตรงนั้นเลย
มีดอกไม้พุ่มไม้สวยงามเห็นมาแต่ถนนเลย
เต็ม ถนนถ่ายรูปได้เลย
อืม อ่าถ่ายรูปสวยด้วย สูบไปจากบ่อน้ำอันนี้คือบ่อน้ำนี่เป็นบ่อน้ำบาดาลใช่ไหมคะคุณลุง
น้ำน้ำตื้น
อ๋อบ่อน้ำตื้น
เนี่ยเราก็
ขุดมานานแล้วนะไม่เคยแห้ง
มันมันมันไหลไหลไหลน้ำข้างล่างไหลตลอด
อืม
มันไหลทำทำทรายไปเป็นดิน
อืม
คนไม่เข้าใจมันคือ
น้ำสะอาดใช้น้ำสะอาดอืม
สะอาด เราจะมองดูว่าคิดดูว่าเป็นยังไง
กิจกรรมกิจกรรมไม่ใช่เฉพาะแค่ของตัวเองนะคะก็เพื่อคนในซอยประโยชน์ต่อส่วนรวมนะคะอืมทุกสิ่งทุกอย่าง
ต่อไปก็สงกรานต์ก็จะไป ไอ้ทำประป่าต่อไปอีก
อ่าสงกรานต์นี้ก็จะทำผ้าป่าอีกนะคะเห็นไหมคะว่ากิจกรรมนะคะคนสูงวัยอายุแปดสิบสองน่ะ
อืม
มันเยอะนะคะดูสิ
รู้
ข้างบงข้างบ้านนี่ก็คือดูแลทุกอย่างเลยนะคะคุณลุงอืม
อืม เรามองดูที่ว่ามันมันคืออะไร
จ้ะอืม
ทีนี้เราเอาไงเอาง่ายๆเนี่ยเอาแค่ เราล้างล้างมือไม่ไหวก็
อ่า
อ่านี่แหละ อย่างนี้เราก็รดต้นไม้รดต้นไม้ไม้ประดับเนี่ย
อ่า จ้ะ
ใบใบไอ้สร้อยเนี่ย
อืม
ประดับแบบ
จ้ะ
เราก็ทำของเราไป
ใช่ มันมันกิจกรรมนะทำไปเรื่อยๆเยอะแยะ
อ่าอย่างนี้เราก็อย่างเงี้ย
อืมอืม คือเดินเหินจะแข็งแรงมากดูคล่องแคล่วว่องไวนะคะ
อ่า
เมื่อเทียบกับหลายๆคนนะคะในวัยเดียวกันที่ กระออดกระแอดกระเซาะกระแซะแต่คุณลุงนี่ดูเหมือนหกสิบไม่ใช่แปดสิบนะคะ <laughs> เรื่องจริง
รู้ที่บอกที่ออกกำลังกายก็มีเยอะแยะ
อืม อ่า
ดูตัวอย่างเช่น
เออ
อยากให้ดูว่าเป็นไง
เออ แน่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 
นี่ นี่ฟุตบอล
อ่า
ฟุตบอลก็ทำอย่างนี้ได้ขนาด
แน่ นี่เป็นไงโอ้เป็นไงนี่หลบซ้ายหลบขวาโอ้นี่เห็นไหมอ่า
อ่า
ดูไวดูไวโอ้ย
อ่า
เห็นแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะเราเราต้องยอมแพ้นะ
อ่า ยังยังอีก
<laughs> แน่
อันนี้อีก
นี่ โอ้เป็นไงเป็นไงโอ้โหโอ้โห
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นะครับไปสิบสองโอ้โห ทำทุกวันวันเล็กวันละน้อยอ๋อ
เก้าสิบ
นี่ เห็นไหมคะโอ้โหไม่ธรรมดา
เมื่อไหร่ทำแล้วเมื่อไหร่
ไหนไหนอ๋อ เนี่ย เห็นไหมคะว่า เขาเรียกว่าใจสู้นะคะใจสู้แล้วก็กำลังใจดี
ไอ้ตัวนี้
ดูแลสุขภาพดูแลการเป็นอยู่ดี
คืออันนี้อะไร
ทุกอย่างก็จะดูดี
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องลงลงทุนค่าไป เป็นนวดอะไรมากมาย
อ่า
เท่าไหร่
ไม่ต้องไปไหนอืม สุดยอดไปเลยนะคะ เออ คิดเองนะคะอืม
ไอ้ตัวนี้เราอยากรู้ว่าเราจะ นั่งลุกยืนขึ้นไหวไหม
จ้ะลอง
ได้ได้ห้าครั้ง
หนึ่ง เออ
หนึ่ง
สองอ่าเทสโอ้โห สาม สี่
อ่า
อ่าโหแบบสุดยอดอ่ะพอละคุณลุงโอ้โหแค่นี้ก็สุดๆแล้วอะค่ะโอ้โหจ้ะอืมอ่าชมวิวต่อนั่งเอชมวงชมวิว
ชมวิว เรารู้ว่ารถต้นไม้ไปไปด้วย
ค่ะแล้วตามต้นไม้ไปค่ะขอบคุณค่ะคุณลุงโอเคสุดยอดสุดยอดสุดยอด
เอา เก็บ ดูเด้อต้นต้นไม้ไม่ไปนะ
แข็งแรงแข็งแรงเป็นเป็นจ้ะให้เป็นตัวอย่างกับคนทั่วๆไปที่แบบ
ใบอ้อย ว่าว่า
อยู่บ้านอะไรเนี้ยอายุมากแล้วมีกำลังใจในการที่จะออกกำลังกายในการที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขแน่
แล้ว เคยเคยกินปลาปลาชะโดไหม
อ่ะบาสโดไม่เคยอ่ะ
ตัวใหญ่ตัวกิโลสิบกิโล
ค่ะไม่เคยค่ะ
เหมือนเหมือนปลาบู
เออ
เหมือนปลาช่อน
จ้ะ
บ้านผมมี
ว้าว
รู้ใครเอาไปปล่อย
อ่า
ขายบางตัว ขายถึงสี่ร้อยห้าร้อย
โอ้โห
บอก เอามาสักตัวที่ กินปลานี่
เออ จ้ะ
น้ำมันเป็นไร
อ่า
ยอมยอมว่ายอม
แน่ <laughs>
ให้โอกาสอย่างนี้แล้ว ที่คนเอาไปแล้ว
อืม
แค่แค่ห้านาทีสิบนาที
อืม
ได้เป็นกำมัง
โอ้โห
ขายจะปิดปากแต่คนบ้านอื่นมาเอา
อ๋อเห็นไหม
ใครว่า
ทำความสะอาดบ้านโน่นนั่นนี่สารพัดนะคะดูแล
ฝุ่นมันฝุ่นละอองมันเยอะ
อืม จ้ะอืมมีกิจกรรมให้ทำ
เราเราหายใจไปลำบากนี่
การพูดจาคล่องแคล่วทำงานคล่องแคล่วแปดสิบสอง
นี่มันอะไรมันคืออะไรนี่
ดังแจ๋วอืมนี
หนึ่งหนึ่ง่
เนี่ยคุณตา <laughs> โอ้โห
นี่ นี่ ปึ๊บ
นั่นเนี่ย
ปึ๊บไปนี่เอาเลยเอาแล้วนักมวยนักมวยนักมวย
<laughs> ถูกใจถูกใจถูกใจ อ่าท่อประปาอีก
บ่อน้ำบ่อน้ำสงสัย
มาออกกำลังกายก่อนมาออกกำลังกายก่อนไปอืม
นั่นนั่นนั่นโอ้โห
ไปเย
เข้าใจงานแล้ว
่ไปออกกำลังกายก่อน
เอานี่หนึ่ง
อืม
ปัง
อืม
เนี่ย เอาที่อย่างนี้ ปั๊บนี่
<laughs>
ปึ๊บ
โดนอ่ะรับไว้รับไว้ไปรับ
เอาไว้ ปังเนี่ย่เอาปึ้ง
อันแน <laughs>
ฝึก
อ่ะ
ฝึกวิทยายุทธ
อะไรอีก
นั่น
นั่น
ปั๊บอ่าเอาขึ้นไหมปึ๊บ
เออระวังหัวอันนี
อุ้ย อุ้ย้
อันเดหลบมีหลบมีหล่บระวังเออ
นี ปั๊บนี่
เออเก่งมากเก่งมาก
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมติด ลบมุม
เออ
เอาแล้ว เป็นแล้วเป็นแล้วชอบไปแล้วปึ๊บ
เอ้ยอ้า
โอ้ย โดนหัวโดนหัว เอาแล้วโดนหัวแล้ว
เอ้า
โดนหัวโดนหัวเป็นมือ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไปหลบหัว
เออ
นี่ ไปนี่
เออ
เด็กรู้แล้วว่าป้องกันคืออะไรแต่วันนี้
ใช่แล้วต้องโดนก่อน
ปั๊บนี่
ทำเป็นอันแน่
ปุ้ง หัวพอดีเลย
เออเขารู้เขารู้อยากโดนเออครับ
รู้แล้ว อ่าดูจะ ดูไหม
ลูกบาสลูกอ่าลูกบอลบาสระวัง
เออนั่นฟุตบอลอึ๊บ ลบ
เนี่ย
ปุ้ง
ระวังไว้หลบด้วย
ลบ ปุ้ง ปึ๊กเนี่ยต้องไวแล้ว
อื ม อืม
อึ๊บ อัพ
ระวังระวัง อืม
ปึ๊บปักเก้
นี่
รู้รู้แล้วว่าป้องกันเลย
อันไหนไหนไหนทำอ่า
โดนหัวแน่ตรงนี้แหละ เอาแล้ว
ตอนพอตอนเย็นตอนนี้ร่มเย็นลมดีมากเลยนะคะอืม
วันนี้มีข่าวมาแล้วคุณต้องบอกแล้วเอฟเอฟ
อันเดี๋ยวเดี๋ยวอันแน่
ปุ๊บ เรียกเกือบไปเกือบไป เอาหนึ่งสองสามจึ๊บนี่ เอ็ดเอ็ด
นั่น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 
เอาปิ้ง ประสาทประสาทแล้วหนึ่งสองสามเอาไหมอึดหลบทันไหมใช่ทันนะ
อืม อืม
อุ้ยหลบเฮ้ยนั่นน่ะโดนอ่ะโดนอ่ะ
แกล้งคุณตาโดนตัวเองเลยเออ
โดนเองโดนเองอ่ะเอ็ด
จะแกล้งคนอื่นเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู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 
ไม่ใช่ เอาไว้เอาไว้เอาไว้
อันเดอ้า
เอ๊บนี่ ปิ้ง เต็มที่ตัวเองโดน
ตึง
ตัวเองตัวเองโดนที่ดังที่ดังปึ้งเลยไอ้รถ นั่นน่ะตบทันไว้ลงไว้เออปึ้ง
จะแกล้ง จะแกล้งคุณตา
เออ
เออ
ตัวเองโดนปึ้งเลย รู้สึกเลยรู้สึกเลยว่าเตะไหม เตะตกนี่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เออจะแกล้งจะแกล้งนะ
เดี๋ยวตก ปึ้ง
เออ
นิดเดียว หลบหลบเป็นแล้วหลบเป็นแล้วเออ ติ๊ง
อ่ะลบ
อ๋อหนึ่งสองเอ็ด
อันเด
เอ้ ตัวเองอ่ะ ตัวเองเองมัวแต่มองมันมองอ่ะเอ็ดเอ็ด
อันเดอ้า
อึ๊บเอ็ด
อันเดเดเดอ้า
หลบหลบ
เกือบไป
มันหลบหลบเป็นแล้วหลบเป็นแล้วนี่
เออ
หลบเป็นแล้ว เอ้
รู้จักแกล้ง
มาใหม่ ปึ้ง รู้จักรู้รู้คำนี้
ย่อตัวลงนั่งลงแล้วนะเป็นแล้วอืม
ปั๊บน่ะลังลงไปแล้ว
เออ
แล้วเอ๊ะเอ๊ะ
เออนั่นน่ะ
นี่ ลุกมา
โอ
ปึ้ง นั่นน่ะ
้
สองครั้ง นั่นนะ
อันนั้นอยากให้โดนตั้งใจ
ตั้งใจเนี่ย ปุ๊บนี่
เออ
ถูกพร้อมนะปุ๊บเลยเห็นไหม ว้าย เดี๋ยวนะตัวเองเนี่ยโดนด้วยตัวเองโดนด้วยอ่ะ หลบละหลบ
จะใบลายกาดนั่นเนี่ย
ป้องกันไปแล้วยกมือกันแล้ว อึ๊บ
พอแล้ว stop stop พอแล้วครับ
stop หนึ่งสองสาม
stop
หนึ่งสองสาม
stop stop พอแล้วพอแล้ว stop อืม
stop เนี่ยถึงเมื่อกี้ปั๊บ
stop แล้ว stop แล้วหยุดนะ
เป็นไงเอื้อมไปถึงอ่ะ
เออยังจะอีกยังจะอีกนะ
เนี่ย
อันนั้นนั่นนั่นเอาพอแล้ว
น่าหน่าเห็นไหม คนป้องกันกันกินได้อย่างนี้ง่ายๆไม่ต้องไป
นะอ่า ดูคุณลุง
อ่าทีนี้ไว้อะไร
นะในวัยแปดสิบสองทำอะไรอีกเนี่ยดูอ๋อคิด
นะ เสร็จแล้วพัฒนาค้ำยันตัวนี้ไว้ ไม่ให้เตียงมันพับไปล้มได้เพราะว่าตัวนี้ค้ำยัน
อ๋อ
ไม่ให้พับมาตรงนี้ให้ค้ำยันอยู่อย่างนี้
อืมดีไซน์อีกแล้วออกแบบ
เอาแบบ แล้วถ้าเกิดเราทำตัวนี้เราตีตัวนี้คงกว้าง แล้วทำเป็นสี่เหลี่ยมไปไกลๆ
ค่ะ
ทำเป็นเรือลอยน้ำทุ่นเรือลอยน้ำ
อืม จ้ะ
แล้วก็ทำพิจารณาหนองห้าสิบไร่
จ้ะ
เพื่อจะรู้ว่าหนองนั้นมันมีน้ำขุ่นมีแต่มะเร็ง
อืม
เราจะให้มะเร็งออกถ้าไปเกือบหมด
อืม ไอเดียกู๊ดทุกอย่างทำได้จริง
เสร็จแล้ว ด้วยพลังคำว่าไม่ต้องเสียค่าเงิน
อ่า
สักบาทหนึ่งสูบน้ำด้วย
อ่า
ถังสุญญากาศ
อ่าค่ะ
ไหลทั้งวันทั้งคืน
อืม
ถ้าคนขโมยไปกันแล้วแต่ถ้าไม่ขโมยไปว่า หนองนั้นน้ำใสเหมือนตาแมว
นี่ <laughs>
<laughs> ฟังฟังแล้วเป็นไง
โอ้ สุดยอด
แล้วดินมันก็ขูดออกไปแล้วเอาดินไปว่าไปพาดตรงนู้นเราดึงไม่ไหว
อ่า
บ้านเรามีเชือกยาวๆรถไถนาเราแทรกเตอร์เราก็มี
อ่า จ้ะ
ผูกแล้วให้แทรกเตอร์ดึงปรื๊ด
อืม
ที่ตัวพี่เลนไปทางที่ต่ำไปมันไปที่นู้นน้ำน้ำใสจะดึงน้ำใสจากที่ตรงนี้ตรงนี้
อืม จ้ะ
มาอัดให้สุกสุกสุก
อืมนะคะ
แล้วความสะอาดสะอ้าน และเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อืม อืม
ใครคิดอะไรก็
นัก นักพัฒนาจังหวัดชัยภูมิใช่ไหมเนี่ย โอ้โห
โอ้โห
ใครๆก็รู้จัก
เป็นไงเพราะว่าพองานตัวนี้ถ้าไม่สงสัยสงสัยนั้น
อืม
ถาม
อืม
YouTube
นี่ โอเค นี่
ดึงขึ้นมาจืด
มาดูวัยแปดสิบสองนะคะ
จืดจืดจืด
เออ ไม่ธรรมดานะเนี่ย
จืด น่าน่ะ
ล็อกกรึก
ล็อกจึ๊ด
นี่ เห็นไหม ไม่มีการพับ
ทดสอบดูที่ว่า
อืม
นั่งนั่งแล้วเป็นไงล่ะ
โอ้โห ตึง โอ้โห <laughs> ดิ้นได้ ดิ้นได้
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องเอ
ไม่ต้องกลัวมันจะหล่นมันจะพับอ่ะ
อโอ้โห เป็นยังไงเป็นยังไง โอ้โหวัยเป็นสิบสองคึกคัก
อ่า
คึกคัก โอ้โห ไม่มีกลัวจะพับเลยอ่าอืม
เป็นไง
สุดยอด
คนที่ด่าผมใครใครว่าก็ช่างนะ
อึ้ง เออ อึ้งทึ่ง โอ้โห ยังไงคะ
ฮะ
คือเพราะว่าไอ้เตียงพับพวกนี้มันเขาเรียกว่าอะไรเหล็กมันอ่อน ใช่ไหมคะอ่า
มันพับนี่แหละมันพับ มันพับไปหมด
สุดยอดอืม
นี่ไม่ให้มันหักอุบลง
อ่า
มันยืนอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
แค่ไม้ไผ่อันเดียว
นะ
แล้วก็ทำเนี่ยแค่ดู โอ้โห
ไม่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 ลงทุนสักบาทหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ ดูไอเดียนะคะ
นะ
คนที่มีความคิดนะคะ <laughs> แล้ว
เออเออเออ นี่
แล้วอายุแปดสิบสองเฮ้ย <laughs> โอเค
นี่นี่ เออ
นี่รู้สมั่งนะ <laughs> โอเคค่ะ
อะไรอะไรก็ช่างช่างแค่ว่าช่าง มันจะเป็นไปได้ไหม
ค่ะ อืม
ที่ว่าหนองห้าสิบไร่เนี่ย
เออ
ให้ใส่ไปนี้
จ้ะ
พูดว่าน้ำมัน ถ้าไหลสูงสูงสูงนี้
จ้ะ
น้ำใสจะไม่ลงข้างล่าง
จ้ะ
เพราะความเข้มของน้ำข้างล่าง
อ่า
มันแน่นกว่า
จ้ะ
เราก็ดึงน้ำสูงสูงลงข้างล่างต่ำสุด
อืม
เสร็จแล้วดันน้ำตรงนี้ไปด้วย
จ้ะ
น้ำต่อน้ำบักผลักดันกันไป
จ้ะอือหือ
แล้วมองน้ำใสมาถึง
เนี่ย นะถ้าเป็นโอกาสดีเนี่ยคุณลุงถ่ายคลิปวิดีโออะไรไว้บ้างนะแบบโครงการคุณลุงมีดีๆงั้นเลยเออที่บอกวัยแปดสิบสองปีนะคะ จะขับรถตอนค่ำ ไปไหน
ไป เอาดับ
ไปงานค่ะไปงานขาวดำอีกแล้ว
เพื่อนคุณเขา
อ๋อ
เนี่ยคนยังไปวีโว
อืม
มีญาติ
อืมดูนะคะเนี่ยนะกิจการกิจกรรม
เนี่ยถ้า ถ้าผมซื้อมาเนี่ยบ้านผมของอายุผมเนี่ยใกล้เคียงอีก ปี
นี่นะคะเห็นไหมคะ คุณลุงเขานะคะ เดือนนี้ทั้งเดือนคุณลุงเขาก็ไปงาน นะคะกิจกรรม นะคะ งานขาวดำนะคะ ขับรถไปนะคะ บ่อยมากนะคะตอนนี้นะคะเป็นเหมือน เขาเรียกว่าชีวิตก็ต้องเป็นไปตาม นะคะอายุไขนะคะแต่คุณลุงยังแข็งแรงอยู่นะคะนี่นะคะ